สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จาก ลาบไก่น้ำปลาร้าเครื่องในไก่นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ จิ้ว ลาบไก่นะคะ ก็อกไก่สับหยาบแล้วก็มา คั่วค่ะคั่วให้แห้ง แล้วก็มีเครื่องในก็ต้มไว้แล้วนะคะ ลาบไก่สูตรเคลียร์นะคะ เคลียร์ใส่พริกทอดด้วยค่ะ ลาบไก่นะคะ ก็มีอกไก่สับหยาบแล้วคั่วสุกนะคะ มี ลาบแล้วก็เครื่องในคือกึ๋นต้มสุกแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อย เครื่องปรุงก็มีพริกป่น ผงนัวหรือผงชูรส ข้าวคั่วขาดไม่ได้นะคะ ลาบไก่ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเคลียร์เอง น้ำปลาร้าที่เคลียร์ต้มเองนะคะ หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้ค่ะ บ้านเคลียร์ใช้หอมแขก หัวใหญ่หั่นง่าย ใบสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง แล้วก็พริกทอดค่ะ น้ำมะนาวขาดไม่ได้ ก็จัดจานด้วย ใบสะระแหน่ถั่วฝักยาว แล้วก็ผักบุ้งนาที่เคลียร์เก็บมาจากคลองปูนค่ะ เนี่ยผักบุ้งนา ยอดน่ากินมากเลย เอามาแกมราบ มาทำกันเลยนะคะ ตั้งกระมังเลยค่ะ ใส่อกไก่ลงไปที่เราสับหยาบแล้วรวนสุกแล้ว เครื่องในไก่ก็คือกึ่นนะคะ ใส่ลงไปเลย พริกป่น ใส่ลงไป ผงนัวหรือผงชูรสใส่ลงไป ข้าวคั่วใส่ลงไปเลย น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลย น้ำมะนาว หอมแขกหรือหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลย กินหอมเยอะๆค่ะ จะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ พริกทอดค่ะ ใส่ลงไปเลย กรอบๆพริกทอดทอดหอมๆทอดใหม่ๆหอม ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆคั่วเอง แต่ข้าวคั่วไม่ได้คั่วให้ดูนะคะวันนี้ คนเลยค่ะ คนให้เข้ากัน ทำง่ายๆ พริกทอดก็กรอบหอมดีจังหอมมะนาว มะนาวสดๆ ผักชีฝรั่งค่ะโยนลงไป ตามด้วยใบสะระแหน่นะคะใส่ลงไปเลย คนๆให้เข้ากัน ชิมรส ที่เราต้องการโอเคแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ง่ายๆเลยทำง่ายๆลาบ กึ๋นไก่ กับ อกไก่น้ำปลาร้า พริกทอดสูตรเคลียร์ นี่พริกทอดใส่ลงไปเลยเยอะๆอร่อยหอม ตักใส่จานเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ แล้วก็ตักใส่จานที่เราจัดผักไว้ มีผักบุ้งนา ถั่วฝักยาวแล้วก็ใบสะระแหน่งามงามดูสิ ไม่ได้ปลูกเองหรอกซื้อมาใบสะระแหน่5 บาทเยอะแยะ ซื้อคุณยาย ในตลาด ตอนเช้าๆ เสร็จแล้วก็โรยใบสะระแหน่ลงไปสักหน่อยนึงให้มันสวย พริกทอด ลาบไก่หรือลาบพริกทอดก็ไม่รู้ นี่ สวยงามแล้วน่ากินมากเลยค่ะ นี่มากินลาบอกไก่ กึ๋นไก่น้ำปลาร้าสูตรเคลียร์ มาเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลาบอกไก่ น้ำปลาร้า เครื่องในไก่ กึ๋นไก่นะคะมาค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะมากินด้วยกันค่ะ